เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เป็นแค่การกำหนดฐานข้อมูลเบื้องต้นแค่ตัวแรกเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องของผังบัญชี ถัดมาค่ะ เรามาดูฐานข้อมูลตัวถัดไปกัน ฐานข้อมูลตัวที่ 2 ที่จะแนะนำให้คุณทราบกันก็คือเรื่องของการกำหนดรายละเอียดพนักงานขายนั่นเอง เมนูที่ใช้ทำงานค่ะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่เมนูขาย เลือกข้อที่ 8 ค่ะ กำหนดรายละเอียดพนักงานขาย ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการกำหนดรายละเอียดพนักงานขาย คุณสามารถเรียกดูรายงานยอดขายโดยแยกตามพนักงานขายแต่ละบุคคลได้ ทำให้คุณทราบยอดขายของแต่ละคนได้นะคะ ว่าพนักงานขายแต่ละคนเนี่ยทำยอดขายให้คุณหรือว่าให้กิจการได้เท่าไหร่ วิธีการเพิ่มข้อมูลค่ะ ให้คลิกที่เพิ่มข้อมูลด้านบน รหัสพนักงานขายโปรแกรมอนุญาตให้คุณป้อนได้สูงสุดไม่เกิน 10 ตัวอักษร ป้อนได้ทั้งตัวเลขภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างเป็นสามารถค่ะ จากนั้นให้คลิกมาในช่องของชื่อพนักงานขาย เป็นนายสามารถมุ่งการขายค่ะ ส่วนรายละเอียดด้านล่างค่ะ แบ่งเป็น 2 แท็บด้วยกัน แท็บแรกจะเป็นรายละเอียดทั่วไป รายละเอียดทั่วไปจะประกอบด้วยตำแหน่ง ประเภท เขตการขาย ชื่อที่อยู่ของเขา รวมทั้งเลขประจำตัวผู้เสียภาษี และเลขที่บัตรประกันสังคม ในแท็บของรายละเอียดทั่วไปตรงนี้ โปรแกรมไม่ได้บังคับนะคะว่าคุณจะต้องป้อน เพราะฉะนั้นคุณจะป้อนหรือไม่ป้อนก็ได้ ขึ้นอยู่กับกิจการค่ะ ว่าต้องการเก็บรายละเอียดของพนักงานขายรายนี้มากน้อยแค่ไหน ถัดมาค่ะ เรามาดูแท็บที่ 2 กัน กำหนดเป้าการขาย ในหน้าจอของการกำหนดเป้าการขาย โปรแกรมมีไว้เพื่อให้คุณกำหนด target หรือว่าเป้าการขายของพนักงานขายได้ ว่าในแต่ละงวดบัญชีของเขาเนี่ยควรจะทำยอดขายให้กิจการได้เท่าไหร่ โดยตัวเลขด้านหน้าจะเป็นตัวเลขของงวด โดยแบ่งเป็น 24 งวดด้วยกันนะคะ ตามรอบบัญชี ประโยชน์ที่คุณได้รับค่ะ ถ้าคุณมีการกำหนดเป้าการขายเอาไว้ คุณสามารถเรียกดูรายงานเปรียบเทียบยอดขายได้ โปรแกรมจะนำยอดขายที่คุณกำหนดจากเป้าการขาย ไปเปรียบเทียบกับยอดขายที่เปิดจากบิลขายจริงๆนั่นเอง ว่าพนักงานขายรายนี้สามารถทำยอดได้ตามเป้าที่คุณกำหนดหรือเปล่า รายงานที่คุณสามารถเรียกดูได้คือรายงาน 774 นะคะ ในที่นี้เราขออนุญาตไม่บันทึกรายการเพิ่มเติมค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณทำการเซฟข้อมูล โดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนค่ะ โปรแกรมขึ้นให้คุณยืนยันการบันทึกข้อมูลค่ะ ให้คลิกที่ตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกรหัสพนักงานขายให้คุณ จากนั้นเขาจะอยู่ในสถานะให้คุณสามารถเพิ่มข้อมูลพนักงานขายต่อเนื่องได้เลย เหมือนกันค่ะ ในหน้าจอของพนักงานขาย คุณสามารถคีย์ได้โดยไม่มีจำกัด แล้วแต่ว่าฮาร์ดดิสก์ของคุณจะรับข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นในที่นี้เราขอยกตัวอย่างแค่รหัสเดียวนะคะ ให้คลิกที่ยกเลิกการเพิ่มข้อมูลด้านบนค่ะ ทีนี้เรามาดูที่คำสั่งสุดท้ายของ Toolbar กันบ้างนะคะ คุณจะเห็นว่ามีคำสั่งที่เขียนว่า O to New เหมือนกัน หรือเปลี่ยนรหัส นั่นหมายถึงว่าในเรื่องของรายละเอียดพนักงานขาย ถ้าคุณมีการนำรหัสพนักงานขายที่ชื่อว่าสามารถไปเดินรายการมาแล้วนะคะ คุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงรหัสได้ค่ะ จากฟังก์ชันตัวนี้ ผลการทำงานก็คือโปรแกรมจะทำการแก้ไขเอกสารขายย้อนหลังทั้งหมดให้คุณอัตโนมัติเลย จากเดิมที่เป็นรหัสสามารถ โปรแกรมจะเปลี่ยนให้เป็นรหัสใหม่ตามที่คุณต้องการ หลังจากเราทำการบันทึกรายละเอียดพนักงานขายจนครบถ้วนแล้ว ให้คุณคลิกที่กากบาทด้านบนขวามือค่ะ เพื่อปิดหน้าจอการทำงาน